ช็อกวงการลำไยไหทองคำประกาศเลิกฟ้าผ่าปุ้ย L.กฮ. ก่อนเปิดเหตุผลย้อนสาเหตุปุ้ย L.กฮ. ปิดบังเรื่องคบหาลำไยไหทองคำรู้เหตุผลแล้วจุกอกน้ำตาแทบไหลเรียกได้ว่าวันนี้นะคะกลายเป็นข่าวช็อกทั่วประเทศค่ะแล้วก็ช็อกทั้งวงการบันเทิงจริงๆนะคะเมื่อราชินีอินดี้นะคะอย่างลำไยไหทองคำค่ะหรือว่าเจ้าของบทเพลงค่ะที่ดังไปทั้งแผ่นดินอย่างเพลงผู้สาวขาเลาะนะคะจากสังกัดใหญ่ค่ะของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะเมื่อเช้าวันนี้นะคะสาวลำไยค่ะเธอนั้นได้ออกมาประกาศยุติสถานะเลิกฟ้าผ่ากับอดีตคนรักอย่างปุ้ยศรีสกลสมทรงหรือว่าหลายคนค่ะมักจะคุ้นหูแล้วก็รู้จักกันดีในนามของปุ้ย L.กฮ. ค่ะหลังจากคบหาดูใจแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันนานกว่าเก้าปีนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าเช้าวันนี้ค่ะคุณลำไยไหทองคำนะคะได้มีการออกมาประกาศผ่านเพจส่วนตัวค่ะโดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความช็อกว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดีขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวงเล็บไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะท่ามกลางชาวเน็ตและก็คนในวงการบันเทิงค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิคุณไดไดอาน่านักแสดงพิธีกรดังนะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้ลำไยค่ะและสาวแคนดี้รากแก่นก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าให้กำลังใจนะคะกอดกอดจากนั้นสาวธัญญาอาสยามค่ะมีการเข้ามาคอมเมนต์ว่ากอดนะคะคนเก่งและคุณกิ๊กรุ่งนภานักร้องดังค่ะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์สาวลำไยว่ากำลังใจนะคะท่ามกลางคอมเมนต์สนั่นของชาวโซเชียลกว่า สามพัน ข้อความค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับความรักของทั้งคู่ค่ะและอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเปิดย้อนสาเหตุของคุณปุ้ย L.กฮ. ค่ะที่เคยพูดไว้ในอดีตนะคะถึงสาเหตุที่เคยปิดบังเรื่องสถานะการคบหากับลำไยไหทองคำในอดีตนั้นค่ะก่อนที่จะมีการเลิกรากันในวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าหลังจากคุณปุ้ยค่ะมีการออกมายอมรับหลังจากมีการเปิดตัวว่ากำลังคบหากับนักร้องสาวลำไยไหทองคำนะคะคุณปุ้ยก็บอกว่าทำให้ตนเองนั้นเนี่ยมีงานและก็มีคนรู้จักมากขึ้นและแม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ว่าทั้งคู่ก็ฝ่าฟันกันมาถึงห้าปีแล้วโดยคุณปุ้ยนะคะได้มีการเปิดใจผ่านรายการถามสุดซอยเมื่อสี่ปีที่แล้วว่าเคยคิดจะแต่งงานแต่ยังไม่กำหนดวันส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้ต้องคบหากันแบบหลบๆซ่อนๆเพราะว่ามีเหตุผลโดยคุณปุ้ยได้มีการเล่าเผยสาเหตุที่ปิดบังเรื่องคบหาลำไยเอาไว้ว่าตอนที่ผมจีบเขาใหม่ๆผมบอกเขาทุกวันว่าเขาจะดังมากๆในประเทศนี้เขาก็ไม่เชื่อเขาหาว่าผมอวยเขาเอาใจผมมองว่าเขาเก่งและจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จตอนรู้จักเขายังเด็กประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ครับแต่เวลาทำงานเขาเป็นผู้ใหญ่เวลามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเป็นคนตัดสินใจดีมากเราตกลงคบกันเป็นแฟนได้สักปีหนึ่งจากนั้นเขาก็ดังมากๆดังจริงๆตอนที่คบกันผมให้เขาปิดไม่ให้บอกใคร เขาเป็นผู้หญิงถ้ามีอะไรเขาเสียหายอย่างเดียวเขามีแต่เสียกับเสียและชีวิตเขากำลังขาขึ้นมีคนรู้จักเยอะคนติดตามเยอะตอนนั้นดังมากเราก็ไม่กล้าด้วยเขายังเด็กตอนคบเรายังไม่ได้มีอะไรเยอะทั้งเราและเขาพอวันหนึ่งเขาดังอยากให้เขาลองเจออะไรที่เขาคิดว่าดีก่อนอยากให้เขาแน่ใจกับความคิดตัวเองก่อนเราโตแล้วเรารู้เขาจะถ่ายรูปเราจากด้านหลังไปลงผมก็บอกว่าให้ลบออกถ่ายอะไรนิดๆหน่อยๆก็บอกว่าลบออกเถอะเรากลัวแฟนคลับเขาจะมองว่าเป็นเด็กเป็นเล็กมีแฟนเราห่วงหลายๆอย่างกลัวกระทบชื่อเสียงเขาเขาก็ไม่เข้าใจเขางอนอย่างเดียวไม่พูดเงียบส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจเปิดตัวตอนนั้นมันอึดอัดหลายอย่างไม่ค่อยได้เจอกันด้วยพอเจอผมขับรถไปหาเขาจะเข้าไปหาที่ห้องก็ไม่ได้เจอกันก็ลำบากนานๆครั้งจะมาห้างกันก็ต้องเดินห่างผมเดินตามหลังเขาจะคอยหันมองเขาอยากให้เราเดินข้างแต่ผมไม่อยากเดินผมให้เกียรติเขาจริงๆเรื่องเปิดตัวเขาพูดเรื่องนี้มาตลอดเขาต้องการความชัดเจนเราก็บอกว่ากลัวเขาจะเสียชื่อวันนั้นเขาทนไม่ไหวเขาบอกว่าถ้าหนูเปิดตัวกับพี่แล้วงาน drop หนูก็พร้อมยอมรับถ้าคนไม่เข้าใจทำไงเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเราก็เลยโอเคแน่ใจแล้วนะเขาบอกว่าแน่ใจมานานแล้ววันนั้นนอนอยู่ที่บ้านก็เลยโพสต์รูปคู่เป็นรูปที่เขาให้ดอกไม้ผมในวันคล้ายวันเกิดผมพอเปิดตัวกระแสดราม่าก็มาคนไม่ชอบก็มีคนที่ชอบก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยินดีด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกทำนองว่าว่าแล้วส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด่าเละเลยส่วนเรื่องงานหลังเปิดตัวก็ดีขึ้นครับคนรู้จักผมมากขึ้นตอนนี้ก็คบกันมาห้าปีแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่โทรคุยกันปรึกษากันทุกเรื่องเรื่องทะเลาะมีบ้างแต่น้อยไม่ค่อยเถียงกันเท่าไหร่ถ้าใครมีเหตุผลดีกว่าต่างฝ่ายก็จะฟังกันเรื่องแต่งงานไม่เคยพูดว่าจะแต่งวันไหนเดือนไหนแต่เคยคิดว่าจะแต่งยังไม่กำหนดวันเอาเป็นว่าพร้อมวันไหนก็แต่งวันนั้นครับและอย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเส้นทางความรักค่ะของทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณปุ้ยและคุณลำไยค่ะก่อนหน้านี้นะคะได้มีการออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ค่ะซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะมีการเปิดเผยกันนะคะเรื่องนี้ค่ะต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเมื่อคุณลำไยไหทองคำค่ะแล้วก็คุณปุ้ยมีการออกมาโพสต์ยอมรับว่ามีการคบหาดูใจกันมาแล้วสี่ปีซึ่งณขณะนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่เซอร์ไพรส์วงการลูกทุ่งเอามากๆค่ะโดยในครั้งนั้นนะคะคุณลำไยไหทองคำค่ะเธอมีการโพสต์ระบุข้อความว่าก่อนอื่นต้องขอโทษแฟนคลับก่อนนะคะที่ผ่านมาไม่ได้บอกว่าเราคบกันจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังตั้งแต่แรกแต่เราแค่อยากให้มั่นใจในกันและกันให้มากก่อนหนูไม่อยากจะออกมาตอบคำถามว่าใช่ค่ะคบกับคนนี้ค่ะและเวลาผ่านไปไม่นานมาให้ข่าวอีกแล้วว่าโสดแล้วหนูเลยอยากมั่นใจก่อนว่าเราจะผ่านทุกๆปัญหาไปด้วยกันได้จริงๆอยากศึกษากันให้มากๆก่อนอยากเรียนรู้นิสัยกันก่อนอีกอย่างช่วงสองปีแรกที่เราดูๆกันอยู่เราทั้งคู่ก็ทัวร์คอนเสิร์ตตลอดคุยกันแค่ในไลน์ทำแต่งงานกันเพราะเราเองก็ต้องดูแลครอบครัวพี่เขาก็ต้องดูแลครอบครัวด้วยเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรเหมือนที่แฟนคนอื่นๆเขาทำกันเราไม่ค่อยได้เจอกันแต่เราคุยกันตลอดพี่เขาคอยให้คำปรึกษาหนูมาตลอดและพี่เขาไม่เคยปิดกั้นหนูทุกๆเรื่องแม้แต่เรื่องคนที่จะเข้ามาในชีวิตหนูเขาเคยบอกว่าถ้าหนูเจอคนที่คิดว่าใช่กว่าดีกว่าเขาพร้อมที่จะให้หนูไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแต่หนูต้องมั่นใจว่าเขาจะรักหนูได้มากกว่าเขาเราคุยกันทุกเรื่องในไลน์เราเจอกันน้อยครั้งจนนับครั้งได้เราเลยต้องใช้เวลาเยอะหน่อยในการพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างแล้วเมื่อเรามั่นใจเราก็พร้อมจะบอกให้ทุกคนได้รับรู้ค่ะขอบคุณทุกปัญหาที่ทำให้เรามั่นใจในกันและกันไม่คิดจะปิดบังค่ะเพราะเรารู้ดีว่าแฟนเพลงเขาเข้าใจ และการมีแฟนไม่ใช่เรื่องน่าอายขณะที่เรื่องนี้นะคะคุณปุ้ย L.กฮ.ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในการเปิดตัวคุณลำไยด้วยเช่นกันโดยมีการประกาศความสัมพันธ์ชัดเจนว่าเป็นแฟนกับคุณลำไยนักร้องดังนะคะซึ่งคบหากันมาได้กว่าสี่ปีแล้วซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณปุ้ย L.กฮ.ค่ะมีการโพสต์ระบุข้อความว่าไม่ต้องถามใครต่อใครผมตอบให้หมดทุกอย่างผมคบกับเขาตั้งแต่เขาอายุสิบเจ็ดปีตอนนั้นผมอายุยี่สิบหกปีเราคบกันตอนเริ่มทัวร์ใหม่ๆตอนนั้นเพลงเสร็จแล้วน่าจะเพิ่งปล่อยออกมาตอนนั้นเขาก็ร้องเพลงรับงานทั่วไปธรรมดาธรรมดาเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ขยันมากๆถึงมากที่สุดอยากทำงานอยากมีเงินอยากสุขสบายหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนที่เขารัก เขาอดทนมากๆนะครับตลอดเวลาที่เราคบกันมีกระแสเยอะแยะมากมายมีข่าวสารพัดว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ส่วนผมก็โดนด่าเรื่องแนวเพลงผมว่าเราสองคนมีอะไรคล้ายๆกันเยอะมากๆเราจะเข้าใจกันและกันอยู่เคียงข้างกันมาตลอดเราคบกันมาสี่ปีแล้วครับตั้งแต่คบกันมาผมบล็อกเฟซเขามาตลอดด้วยหลายๆเหตุผลเขาบ่นบ่อยๆว่าเราเป็นแฟนกันแค่ในไลน์หรอทำไมเราทำแบบคนอื่นไม่ได้ด้วยความที่เขาเป็นเด็กผมเป็นผู้ใหญ่ผมก็ทำได้แค่บอกเขาว่าไว้เราพร้อมจริงๆไว้ทุกอย่างมาลงตัวจริงๆแต่การบอกให้คนอื่นรับรู้เราบอกตอนไหนก็ได้แต่เราต้องดูสถานการณ์ก่อนเพราะสมัยนี้ยุคนี้จะทำอะไรต้องระวังและอีกอย่างพอเราเริ่มคบกันมาได้สักพักเขาก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆและเขาอายุยังน้อยผมก็ไม่อยากจะไปทำตัวขวางอนาคตเขาตอนนั้นที่ยังไม่กล้าเปิดไม่กล้าบอกคนอื่นๆก็เพราะเขากำลังดังผมก็ไม่รู้ว่าเราสองคนจะไปด้วยกันไกลแค่ไหนคือบอกเขาเสมอให้ลองคิดดูดีๆก่อนอ้ายอายุยังน้อยวันข้างหน้าอีกยาวไกลปุ้ยแก่แล้วหล่อก็ไม่หล่ออ้ายจะอายคนอื่นเปล่าที่คบกับปุ้ยผมจะเรียกเขาว่าอ้ายแทนตัวเองว่าปุ้ยส่วนเขาจะแทนตัวเองว่าหนูเรียกผมว่าพี่เขาก็บอกผมมาเสมอหนูไม่ได้รักคนที่เงินหรือหน้าตาหรืออะไรหนูรักพี่เพราะพี่คือพี่เรามีเรื่องแง่งอนกันบ่อยด้วยความที่ผมค่อนข้างหล่อเหลาเอาการหน้าตาดีมากๆฮ่าฮ่าก็งอนงอนกันไปบ้างแต่ไม่เคยรุนแรงอะไรครั้งแรกที่เจอกันแบบแฟนผมพาเขาไปกินข้าวมันไก่ในซอยรามหกสิบห้าผมมีเงินไม่กี่ร้อยบาทในกระเป๋าเช่าห้องรายวันวันละสามร้อยบาทอยู่เขาก็เช่าบ้านอยู่แถวๆในกรุงเทพนั่นแหละผมขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับอาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆบางคนเสียความรู้สึกที่ผมไม่เคยออกมายอมรับอะไรเลยแต่ผมก็ยังพร้อมจะร้องเพลงและเป็น L.กฮ. ต่อไปผมยังทำงานได้ตามปกติเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามไม่ต้องกลัวว่าผมจะมีแฟนแล้วผมจะไม่เหมือนเดิมที่จริงผมมีเขามานานสักระยะหนึ่งแล้วผมก็ทำงานได้ปกติผมเหมือนเดิมแน่นอนครับสาวๆเจอกันก็ยิ้มให้กันบ้างนะไม่ต้องกลัวผมไม่พกแฟนไปทำงานฮ่าฮ่าผมออกมายอมรับในวันนี้เพราะผมอยากจะมอบสิ่งหนึ่งที่แฟนของผมควรจะได้รับคือความมั่นใจถ้าที่ผมพิมพ์ลงไปไปสร้างความเสียหายหรือผลเสียใดๆผมขอรับผิดชอบเพียงผู้เดียวครับและอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับความรักของทั้งคู่ค่ะก็ต้องบอกว่าก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะซึ่งหลายคนค่ะก็ต่างใจหายเอาไม่น้อยเพราะว่าหลังจากที่คุณลำไยค่ะมีการออกมาประกาศยุติสถานะอย่างเป็นทางการแล้วกับคุณปุ้ย L.กฮ. นะคะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะทางด้านของคุณปุ้ย L.กฮ. นั้นค่ะจะมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้หรือไม่และสุดท้ายนะคะทีมข่าวไทยนิวส์ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะและทั้งนี้ค่ะหากมีความอัปเดตอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นของคุณปุ้ย L.กฮ. และคุณลำไยไหทองคำค่ะทีมข่าวไทยนิวส์ไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ Thainews ค่ะ